ถ้าตัวแพ้ก็โป้งนะ เราจะเชียร์สีไหนดี ระหว่างสีเขียวกับสีม่วง
บาซินอย่าให้ขาหลุดนะ
สีเขียวสู้ไม่สู้ สีม่วงสู้ไม่สู้ โอ้เยี่ยมคุณไม่ขี้ชอบแล้วค่ะรายการนี้ฝากกับค่ะ
โอเคครับแต่นักกีฬาแป๊บ
เฮ้ยนายสัญญาณเอ้ยนะเอ้ยแล้วดึงเข้าใจไหมเอ้ยแล้วดึง เอออ่าหนึ่งสองสามดึงหนึ่งสองสามดึงโอเคไหม
นำทีมด้วยพี่จูเนียร์อีกแล้ว
เดี๋ยวขอขอเลื่อนแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวด้านหลังสีม่วงมันจะชนนะครับ นักเรียนจับเชือกไว้เลยครับ เดิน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 
อ่าพร้อมอ่างและต่อไปครูผู้ชายเตรียมตัวไปนะคะ มี teacher ละอูน มีครูผู้ชายไปเดี๋ยว teacher ละอูนแข่งด้วยเดี๋ยว
อ่ะนักกีฬาพร้อม
อ่ะเร็ว
สีม่วงพร้อมไหมครับ
สีม่วงกองเชียร์พร้อม
สีเขียวพร้อมไหมครับ พร้อมหนึ่งสอง